พบกับ Carcano Modello 41 หรือ M41 ปืนเล็กยาวมาตรฐานของอิตาลีในสงครามโลกครั้งที่ 2 ผู้ออกแบบพื้นฐานคือทีมของ Salvatore Carcano วิศวกรที่สร้างตระกูล Carcano ตั้งแต่ปลายศตวรรษที่ 19 M41 ถูกสร้างเพื่อตอบโจทย์ ความง่าย ราคาถูก ผลิตจำนวนมาก ให้ทันใช้งานกับกองทัพอิตาลี จุดเด่นของ M41 ใช้ระบบ โบลต์แอคชัน ที่ทนทาน เรียบง่าย และซ่อมบำรุงได้ง่าย น้ำหนักเบากว่าปืนเล็กยาวอันเก่า เหมาะกับแนวรบภูเขาหรือพื้นที่แคบในยุโรป ใช้กระสุน 6.5x52 มม. Carcano บรรจุด้วยคลิป 6 นัด ซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์ของตระกูลนี้ Carcano 41 ถูกใช้จริงในแอฟริกาเหนือ แนวรบกรีซ และแนวรบตะวันออก มันเป็นสัญลักษณ์ของทหารอิตาลีในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 หลังจากสงครามบางส่วนถูกใช้งานต่อโดยกองทัพเล็กๆ ในยุโรปตะวันออกและตะวันออกกลาง นี่แหละ Carcano 41 ที่ไม่ใช่ปืนที่ทรงพลัง แต่เป็นปืนที่ตอบโจทย์ความอยู่รอด ของอิตาลีในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 เล็กเบา ผลิตได้จำนวนมาก